ไปต่อกันที่ศาสนาคริสต์นะคะ บาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุล เจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราด วันนี้มีหลักธรรมคำสอนที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องใดนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เมื่อสองสามวันที่ผ่านมา ก็ได้รับบทความบทความหนึ่งที่ส่งมาทางไลน์ อ่านแล้วรู้สึกชอบครับ เพราะว่ามีข้อคิดดีๆหลายประการเลยทีเดียว โอกาสนี้ขอนำมาแบ่งปันนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่าพรุ่งนี้ พี่พัฒน์ จะไปร่วมงานชุมนุมศิษย์เก่าสมัยที่เรียนประถมด้วยกัน เขาก็เลยไปหาซื้อกางเกงขายาวตัวใหม่ จากแผงริมฟุตบาท พอกลับถึงบ้านลองใส่ดูปรากฏว่า ขากางเกงยาวไปร่วมสิบเซนน่ะ เขาจึงไปขอร้องให้แม่ ช่วยแก้ขากางเกงให้สั้นหน่อย แต่แม่บอกเขาว่าวันนี้แม่ไม่ค่อยสบาย อยากพักผ่อนเร็วหน่อย ไว้วันหลังแล้วกันนะแล้วแม่ค่อยแก้ไขให้นะ เขาจึงไปขอร้องภรรยา แต่ภรรยาก็บอกเขาว่าวันนี้งานบ้านล้นมือจริงๆ คงไม่มีเวลาแก้ให้หรอก ในที่สุด เขาก็ต้องไปไหว้วานลูกสาว แต่ลูกสาวก็จำต้องปฏิเสธอีกเช่นกัน เดี๋ยวหนูกำลังจะออกไปงานปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ที่เคยขออนุญาตพ่อไว้ไง กลับถึงบ้านคงดึกมาก ต้องขอโทษพ่อด้วยนะ คงแก้ให้ไม่ไหวหรอกค่ะ เขานั่งคิดคิดดู ก็ช่างมันเถอะ พรุ่งนี้ ก็ใส่มันไปแบบนี้แหละ อย่างมากก็พับขากางเกงให้มันสั้นหน่อยก็พอ คืนนั้นเอง แม่ ไม่ค่อยสบายใจ คิดทบทวนอยู่ในใจว่า ปกติลูกก็เป็นคนกตัญญูมากๆขอร้องให้ลูกทำอะไรก็ไม่เคยปฏิเสธ เลยตัดสินใจลุกจากเตียง หยิบกางเกงลูกมาแก้ให้สั้นลงสิบเซนตามที่ขอร้อง ต่อมาตอนดึกหน่อยพอภรรยาเสร็จจากงานบ้านกำลังจะเข้านอน ก็คิดถึงเรื่องที่สามีไหว้วานไว้ พลางคิดในใจว่า ปกติสามีก็เป็นคนขยันขันแข็งรับผิดชอบครอบครัว ช่วยเหลือทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทุกๆเรื่อง แต่เพราะเขาไม่มีฝีมือเรื่องเย็บปักถักร้อย เขาจึงต้องเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ เรื่องแค่นี้จะปฏิเสธเขาได้ยังไงอ่ะ ก็เลยรีบไปหยิบกางเกง มาแก้ให้สั้นไปอีกสิบเซน ตกดึกสงัด เมื่อลูกสาวกลับถึงบ้าน คิดถึงคำขอร้องของพ่อ และพ่อก็ดีแสนดีมีเหตุมีผล เป็นห่วงเป็นใย พ่อไม่ได้ห้ามปราม ไม่ให้เราไปงานปาร์ตี้นอกจากเป็นห่วง และบอกว่าอย่ากลับดึกนักนะลูก แล้วเราจะไม่ยอมทำให้เลยเหรอ ว่าแล้วก็ไปหยิบกางเกงมาแก้ให้สั้นไปอีกสิบเซน วันรุ่งขึ้นผู้หญิงทั้งสามคนก็ทยอยบอกเรื่องแก้ขากางเกงให้เขาทราบ พอเขาไปหยิบกางเกงมาใส่ปรากฏว่า ขากางเกงลอยสูงอยู่บริเวณหัวเข่าเนี่ย พลางคิดในใจ จะไปหากางเกงขายาวตัวอื่นๆที่พอใส่ได้ก็ไม่ทันแล้ว เพราะ เพิ่งถูกโยนเข้าเครื่องซักผ้าไปทั้งหมด ปฏิกิริยาของเขาก็คือหัวเราะชอบใจ พร้อมกับบอกทุกคนด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่า ผมจะใส่กางเกงตัวเนี้ยไปงานชุมนุมศิษย์เก่าวันเนี้ย แล้วถ้าใครถามผมว่าทำไมขากางเกงจึงสั้นเต๋อได้ขนาดนี้ ผมจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนๆฟัง ในงานเลี้ยง เพื่อนๆทุกคนแซวเขาว่า นุ่งกางเกงขาเตอ ช่างเข้ายุคเข้าสมัยเสียจริง แบบเดียวกับที่วัยรุ่นกำลังนิยมเปียบเลย เขาได้แต่ยิ้ม แต่พอโดนแซวหนักๆเข้าสุดท้าย เขาก็ต้องลุกขึ้น เล่าเรื่องราวที่มาที่ไปของกางเกงขาเตอตัวเนี้ย ให้เพื่อนๆทุกคนฟัง และเขาสรุปตอนท้ายไว้ว่า สมาชิกในครอบครัวผม ไม่ว่าจะเป็นผม แม่ภรรยา หรือลูกของผม เราล้วนอยู่กันอย่างเข้าอกเข้าใจกัน ห่วงใย ถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน มีอะไรผิดพลาดก็พยายามแก้ไข ไม่ถือโทษโกรธเคืองกัน มีความรักที่คอยเติมเต็มกันตลอดเวลา อยู่กันอย่างมีความสุขที่เรียบง่าย ในแบบฉบับของครอบครัวของพวกเรา ผมสบายใจและภูมิใจครับ ปรากฏว่าเพื่อนๆทุกคนต่างปรบมือชื่นชม ถึงศิลปะการอยู่กันอย่างมีความสุขของชีวิตครอบครัวของเขา เขากลับออกจากงานเลี้ยง ด้วยหัวใจที่เปี่ยมสุขอย่างบอกไม่ถูก เมื่อกลับมาบ้านเขาก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดในงานเลี้ยงให้ทุกคนที่บ้านฟังอีกครั้ง ทุกคนที่บ้านล้วนโล่งอกและดีใจ กับเหตุการณ์ที่จบได้อย่างน่าประทับใจ ท่านผู้ฟังครับ นี่อาจจะเป็นเรื่องเล่า เรื่องที่แต่งขึ้น หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เมื่ออ่านแล้วได้ฟังแล้วหลายคนยิ้มไปกับเหตุการณ์ในเรื่อง เรื่องนี้เป็น ตัวอย่างที่ดีครับ เพราะเป็นเรื่อง และก็ทั้งเรื่องเนี่ย ตัวละครแต่ละตัว หักมุมการคาดคะเนของเราหมด พวกเขารู้จักคิดและรู้จักการดำเนินชีวิตที่ดีเพื่อกันและกัน เรื่องราวบางเรื่องราวเป็นแบบอย่างแห่งหนทาง ของการดำเนินชีวิตของเราครับ อาจจะเป็นเรื่องเล่าอาจจะเป็นเรื่องที่ เราไปอ่านจากที่ไหนมาที่เราประทับใจแล้วก็เป็นเกร็ด ความรู้ดีๆที่เราอาจจะนำมาปรับประยุกต์เข้ากับชีวิตของเรา หรือว่าเป็นแบบอย่างแห่งหนทางเพื่อการดำเนินชีวิตของเรา ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ แต่มันอาจนำไปสู่ชีวิตที่มีความสุข และนี่แหละ คือความต้องการของเรามนุษย์ที่เราแต่ละคนต่างแสวงหาหนทางหรือแนวทาง ที่เป็นความจริง ที่สามารถทำได้ และนำไปสู่ชีวิตที่มีความสุข แต่ท่านผู้ฟังครับ มีผู้หนึ่ง ที่สามารถหยิบยื่น สิ่งที่เราต้องการเหล่านี้ให้กับเราได้ นั่นคือพระเยซูครับ เพราะพระองค์คือหนทางความจริงและชีวิต ดังที่พระองค์ตรัสไว้ในพระคัมภีร์ของท่านนบุญยรบทที่สิบสี่ข้อหกที่บันทึกไว้ว่า พระเยซูเจ้าตรัสว่า เราเป็นหนทางความจริงและชีวิต ทีนี้ เรามาวิเคราะห์กันเลยนะครับ ประการที่หนึ่ง พระองค์เป็นหนทาง หนทางของพระเจ้าคือสิ่งที่เราต้องเดินตาม ครับเพื่อที่จะเข้าใจคุณค่า ของคำว่าเราเป็นหนทาง ของพระเยซูเจ้า ขอให้เรานึกภาพว่าเรามาจากต่างจังหวัดและกำลังหลงทางอยู่ในกรุงเทพ หลังจากสอบถามตำรวจจราจรนายหนึ่ง ก็ได้รับคำตอบว่า ให้ตรงไปนะ แล้วเลี้ยวขวาตรงสัญญาณไฟแดงที่สอง แล้วก็จะผ่านสวนอัมพร ข้าม ลานกว้าง ที่มีรูปคนขี่ม้า แล้วก็ผ่านหน้าวัดแล้วก็ให้เลี้ยวซ้าย คุณจะพบถนน ที่คุณต้องการ ตรงสี่แยกที่สาม เป็นยังไงล่ะครับท่านผู้ฟัง เมื่อได้ฟังอย่างนี้เราคงงงแน่ และอาจจะหลงทางอีกซะด้วยซ้ำโชคดีที่พระเยซูเจ้าไม่ได้เป็นเพียงคนบอกทางแบบตำรวจจราจรแต่พระองค์ทรงเป็นหนทาง ด้วยตัวของพระองค์เองเลย นั่นหมายความว่า พระองค์ทรงจูงมือเรา ทรงนำทางเรา ประทานพละกำลังแก่เรา และทรงแนะนำทุกสิ่งแก่เราทุกวัน จนกว่าเราจะบรรลุเป้าหมายหรือจุดหมาย เพียงแต่ว่า เรายอมให้พระองค์จับมือ และจูงมือเราหรือไม่ และเรายอมให้พระองค์ทรงนำเราหรือไม่ ดังที่มีเขียนอยู่ในหนังสือพระคัมภีร์เฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ห้าข้อ สามสิบสองถึงสามสิบสาม ที่กล่าวว่า พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงจำใส่ใจ และปฏิบัติตามที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงบัญชาแก่ท่าน อย่าหันไปทางขวาหรือทางซ้ายเลย แต่จงเดินตามทางซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงบัญชาท่านไว้ทุกประการ เพราะว่า พระองค์นี่แหละ คือความรักอันยิ่งใหญ่สูงสุดของพระองค์ ที่พระองค์ทรงห่วงใยเรากลัวเราจะหลงทาง ประการที่สอง พระองค์เป็นความจริง ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งครับที่ชาวยิวเนี่ยเพียรพยายามแสวงหาและวอนขอจากพระเจ้า ในเรื่องของความจริง ดังที่พระคัมภีร์สดุดีบทที่ แปดสิบหก ข้อ สิบเอ็ด ได้บันทึกไว้ว่า ข้าแต่พระยาเวห์ขอพระองค์ทรงสอนข้าพเจ้าให้รู้วิถีทางของพระองค์ ข้าพเจ้าจะได้ดำเนินชีวิตในความสัตย์จริงของพระองค์ และอีกตอนหนึ่งใน หนังสือสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อ สามสิบ ที่ บันทึกว่า ข้าพเจ้าเลือกหนทางแห่งความจริง ที่บันทึกไว้นะครับ นี่คือสิ่งที่ เป็นความประสงค์ความต้องการของ ชาวยิว ในสมัยนั้นที่ต้องการดำเนินชีวิตในความจริง ใช่ครับ ชาวยิวแสวงหาความจริง โดยเฉพาะความจริงทางด้านศีลธรรม เพราะฉะนั้นจึงมีรับบี นะครับหรืออาจารย์จำนวนมากออกมาสอนเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆ แต่ท่านผู้ฟังครับ การสอนความจริงทางด้านศีลธรรมนั้นน่ะ แตกต่างจากการสอนวิชาอื่นๆนะครับ เพราะการสอนวิชาอื่นๆ ก็แค่มีความรู้ หรือความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆก็สอนได้แล้ว เช่น วิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์เลขาคณิตหรือภาษาอังกฤษ ซึ่งอุปนิสัยและก็ความประพฤติของครูผู้สอน ไม่มีผลต่อเนื้อหาที่สอนนั้นน่ะมากนัก ตรงกันข้าม เราไม่อาจเอาคนที่ ผิดลูกผิดเมียผู้อื่น มาสอนเรื่องความซื่อสัตย์ หรือความบริสุทธิ์ได้ หรือเอาคนโลภมาก มาสอนเรื่องการแบ่งปัน ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หรือเอาคนที่ครอบงำกดขี่ผู้อื่น มาสอนเรื่องคุณค่าศักดิ์ศรีของมนุษย์ หรือมาสอนเรื่องความสุภาพถ่อมตน เพราะความจริงด้านศีลธรรม จะสอนด้วยคำพูดเพียงอย่างเดียวไม่ได้ จำเป็นต้องสอนด้วยแบบอย่างที่ดีด้วย จึงจะบังเกิดผลครับ ดังนั้นพวกรับบี อาจพูดได้ว่าเราได้สอนความจริงแก่ท่าน แต่มีเพียงพระเยซูเจ้าเท่านั้นที่พูดได้ว่าเราเป็นความจริง ซึ่งต่างกันนะครับ รับบีหรืออาจารย์พูดว่าเราได้สอนความจริงแก่ท่านแต่พระเยซูเจ้าตรัสว่าเราเป็นความจริง พระองค์ไม่เพียงสอนความจริงด้านศีลธรรมแก่เรา แต่หลักศีลธรรมได้บรรลุความครบครันขั้นสมบูรณ์สูงสุดในพระองค์ นะครับ พระองค์คือองค์แห่งความจริง ดังนั้นเมื่อพระองค์เป็นองค์แห่งความจริง หากว่าเรา มีชีวิต อยู่ในพระองค์ทั้งครบ ความจริงนั้นจะสมบูรณ์ในตัวเรา เหมือนกับเราจุ่มตัว ลงไปในน้ำ ความเย็นสดชื่นของน้ำ ก็อยู่ในทุกส่วนของร่างกายเรา ไม่ใช่แค่จุ่มมือลงไปในน้ำ ความเย็นของน้ำก็อยู่แค่ที่มือของเรา เช่นกัน หากชีวิตของเราจุ่ม อยู่ในชีวิตของพระองค์ซึ่งเป็นความจริง ความจริงแห่งศีลธรรม จะอยู่ในชีวิตของเราทั้งครบ ทั้งครบเลยนะครับ มันเป็นส่วน เลือดส่วนเนื้อของเราเลยทีเดียว ดังนั้นเราจึงมั่นใจได้ว่า เมื่อเดินตามพระองค์แล้ว เรา จะบรรลุ เป้าหมายขั้นสูงสุดของชีวิตได้อย่างแน่นอน และเราจะไม่หลงทางและเราจะอยู่ในความจริง เสมอไปหากว่าเรามีพระองค์อยู่กับเราตลอดเวลาหรือมีคำสอนของพระองค์อยู่ในการดำเนินชีวิตของเรา ท่านผู้ฟังครับยังไม่จบครับ ขอต่อในสัปดาห์หน้า ในวันนี้ ขอพระเจ้าสถิตประทับ และอวยพร ท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอไปเทอญ